สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ กลุ่มชันโรงคลองต่อ จะพาไปดูสวนบังอับดุลเลาะห์ จะไปร่วมกันปลูกป่า ปลูกต้นไม้เสริมในสวนยาง แล้วก็ไปดูชันโรงของเมืองเลาะว่าสมาชิกกลุ่มของเมืองเลาะก็เลี้ยงกันอยู่ยังไงนะเดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยครับผม
ระวังก้อนหินว่ะดู
หอบแล้วนะครับหอบแล้ว
หัวบังล่อ ล่อปันราย เดินนั่นว่าเข้ากลอกแกลก
นี่ก็เป็นสวนของเราที่ว่าวันนี้เรามาปลูกต้นไม้กันนะเพื่อสร้างระบบธรรมชาติในสวนยาง ตอนนี้ยางก็อายุประมาณสักสามปีน้องแล้วนะอ่าเดี๋ยวบางเราก็เริ่มวางกล่องผึ้งอันนี้เป็นผึ้งโพรงก็เข้ามาหลายรังแล้ว เดี๋ยวอนาคตพอต้นไม้เริ่มโตขึ้นเริ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะได้วางผึ้งชันโรง ตรงนี้ชันโรงก็มีอยู่ในธรรมชาติเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้องดูหน่อย อ่า นี่ธรรมชาติของมันนะเป็นชันโรงพวกขนเฮินหลังลายเนี่ยปันตัวเล็ก อันนี้ที่เรามีอยู่ทั่วไป เดี๋ยวเราจะได้ หลังจากนี้จะดูว่ารูปแบบที่บังล้อเลี้ยงอยู่ ว่ารูปแบบของบังล้อเนี่ยเลี้ยงเป็นยังไงนะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับผม